นี่คือมือถือโคตรแบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชิปเซ็ตสุดโหด มือถือเย็นเฉียบ realme GT เจ็ด ไปดูกัน มือถือตัวท็อปเรือธงของ realme มาแล้วครับ กับ realme GT เจ็ด มาพร้อมสุดยอดโคตรแบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ทดลองกับแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับการเล่นเกมเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าไปถ่ายรูปเล่นเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นานถึงเกือบ สอง วัน แต่ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แบตใหญ่ขนาดนี้ถามว่าชาร์จช้าไหม ก็ต้องบอกว่าเขามีชาร์จไวให้อยู่ในกล่องด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เต็มตั้งแต่แบต หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง แล้วเขายังมีระบบ Smart Bypass นวัตกรรมพิเศษที่ช่วยจ่ายไฟให้กับเมนบอร์ดช่วยลดการจ่ายไฟผ่านแบตเตอรี่ทำให้สามารถเล่นเกมในขณะชาร์จ โดยไม่ต้องกังวลว่าเครื่องจะร้อนหรือแบตเสื่อมเร็ว และในเรื่องการจัดการความร้อนต้องบอกว่าเขาออกแบบแผ่นกราฟีนไว้ด้านในของฝาหลังด้วยนะครับ ที่ช่วยเรื่องการระบายความร้อน และการสัมผัสก็รู้สึกว่าตัวเครื่องนี้มีความเย็นด้วยนะครับ ชิปเซ็ตนะครับมาด้วย MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อยอี ทำให้เล่นเกมได้ในกราฟิกที่สูง อย่าง Free Fire เนี่ยก็ปรับสุดเล่นได้ลื่นๆ มาลองเกม Odin เกมใหม่เนาะภาพคือสวยสะใจ แล้วก็ realme GT เจ็ด เนี่ยเหมาะสำหรับสายเล่นเกมมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นจอแบนนะครับเป็นจอแฟลตนะครับ หนึ่งจุดห้าเค AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แล้วก็เป็นจอ Pro eSport ให้ความสว่างถึง หกพัน nit ดูว่าสว่างขนาดไหน โอ้ ตาจะบอด
จ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
สำหรับ เอ ไอ ที่เด่นของรุ่นนี้นะครับ คือ เอ ไอ Planner นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไปเจอโปสเตอร์รูปภาพหรือว่าเราแชทกับเพื่อนเนี่ย หรือว่าจะจดโน้ตผ่านตัวโน้ตของในมือถือเขานะครับแล้วแค่เคาะข้างหลัง สอง ทีนะครับ ตัวมือถือเนี่ยก็จะบันทึกเข้าใน Calendar แล้วก็ยังมี เอ ไอ ตัวอื่นนะครับ เช่นการถ่ายภาพนะครับ เอ ไอ Eraser สองจุดศูนย์ ลบคนออกจากภาพได้อย่างง่ายดายมาดูเรื่องกล้องกันนะครับ กล้องหลังเขาจะให้ สาม ตัว กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก แล้วก็ Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน กล้องหน้าเขาให้ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เซลฟี่สวยนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดลูกเล่นอื่นๆ อีกมากมายให้ลองเล่นดู ในส่วนสเปคอื่นๆนะครับ มาตรฐานการกันน้ำเนี่ย กันน้ำอยู่ที่ระดับ ไอ พี หกสิบเก้า ตัวหน้าจอเนี่ยยังทนต่อการตกกระแทกนะครับ ด้วยการใช้กระจก Armor Shield realme GT เจ็ด นี้นะครับยังมีรุ่น Limited Edition นะครับที่ทำร่วมกับ Aston Martin สีเครื่องเนี่ยเป็นสีเขียว เดี๋ยวเรา insert รูปขึ้นมาตรงนี้เนาะแรมให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ storage เนี่ยให้ ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถช็อปได้เลยที่ IT City หรือ ซี เอส ซี ทุกสาขา หรือว่าสามารถช็อปช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางได้เลยนะครับ บ๊ายบาย